สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่โรงงานกระดาษกาญจนบุรีนะครับ เอาไมค์ Hollyland Lark M2 นะครับมา test กันวันนี้มีนัดถ่ายรูปกับน้องๆ Noise Cancelling แบบที่ Big Bike สตาร์ทรถอยู่ข้างๆ อันนี้คือดังเลยนะ ของจริงนี่คือดังอะ <laughs> คุยกันที่แบบต้องตะโกนนิดนึง สะดวกมากเนี่ยแค่นี้จบเลยอ่ะเดี๋ยวถือให้ดูเต็ม เนี่ย ข้างหลังเป็นอย่างนี้ เซตนี้นะครับ แค่นี้ไปถ่ายได้เลยนะเราอยากไปไหนติด USB Type C กับ Osmo Action ติดไมค์ on the go พร้อมไปแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรา Shutter Matter ครับผม
ครับผมและอยู่กับ Shutter Matter Review ในวันนี้เป็นไง
ถูกต้อง
นานๆจะมีรีวิวกันมาที วันนี้อยู่กับไมค์ wireless ยอดฮิตในยุคนี้ครับผม Hollyland Lark M2 นี่ อันนั้นกล่องอันนี้ตัว
นี่ ครับผม
Charging Case
พอดีมันมีคำนี้ไง Lark M2
โชว์ไปที วันนี้ได้ผู้สนับสนุนใจดีนะครับ ทาง Hollyland แล้วก็ Zoom Camera
ครับ
สนับสนุนคลิปนี้ของเรา ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันแบบมือใหม่เหมือนเคยนะครับ เพราะว่าเหมาะสมกับตัวไมค์ด้วย เพราะว่า setting ไม่ต้องอะไรยุ่งยากเสียบปุ๊บต่อปั๊บใช้ได้เลย
หลายๆคนอาจจะใช่ว่าเอ้ยพี่ติดไมค์อยู่หรือเปล่าจริงๆผมติดอยู่นะครับนี่ไมค์ผมเนี่ย
เนี่ยมองแทบไม่เห็น
ซ่อนเป็นกระดุมเลยเห็นไหม
ผมนี้ติดกับเสื้อสีดำ นี่ต้องสังเกตดูอะถึงเห็น อันนี้ติดโลโก้นะ ซึ่งเดี๋ยวในซองจะมีสติ๊กเกอร์ให้ปิดเป็นสีดำอีก ถ้าใส่กับเสื้อตัวนี้คือน่าจะหายไปเลย มองยากก็เป็นข้อดีแล้วกัน ของไมค์ตัวนี้อยู่ละ หลายๆคนที่เข้ามาดูก็น่าจะรู้
นี่แหละ จริงๆอันนี้แหละที่พี่ชอบเลยพี่ชอบตัวนี้ก็เพราะว่าเรื่องความเล็กความเบาพกพาง่ายนั่นแหละคุณภาพเสียงก็ดีในระดับที่มันไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบฟังก์ชันเวอร์วังเท่าอันอื่นแต่ว่าพอดีราคาก็โอเคด้วย
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในรีวิวนี้แหละที่ไอจะพูดถึงต่อไป
ครับก็หลังจากที่พี่มาโนดดูดกาแฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาแกะกล่องให้ดู
ครับ
<laughs> มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันนะครับผมอย่างแรกคือตัว charging case แบบนี้นะครับ ข้างในก็จะใส่ตัวรับได้ แล้วก็มีไมค์2ตัวนั่นเองชาร์จในนี้ได้หมดเลยนะครับผม
ครับ
ข้างหน้าจะมีไฟ LED บอกสถานะแบตของตัวเคส
เสริมนิดนึงคือตัวเขาเนี่ยมันมีแบตอยู่แล้วถูกต้องเขามีแบตในตัวแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเอามาเก็บไว้ใน charging case ตัวนี้ charging case ก็จะมีแบตสามารถชาร์จตัวเขาได้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะได้ประมาณสัก3รอบถูกไหมที่ตัวเขา1แล้วก็ที่นี่อีก 2ประมาณนั้นซึ่งก็ทำให้เราสามารถที่จะใช้งานได้ยาวนาน
ใช่ ยาว
มากขึ้น
ใช่
นั่นเองครับผม
ยิ่งถ้าเราไม่ได้เป็นคนใช้ hardcore คนใช้ทั่วไปอะถ่ายวิดีโอ content ถ่ายวันหนึ่งโอ้โหยาวๆ
เหลือเฟือ
ผมว่าเอาไปต่างประเทศทริปนึงอะ1อาทิตย์น่าจะอยู่
ใช่เพราะว่าเดิมๆแล้วตัวเขาเองแบตในตัวก็ใช้งานได้นานไหม
นาน 8ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
ต่อมาก็คือต้องบอกก่อนว่าตัวที่ผมได้มาเป็นชุด combo set ของไมค์ตัวนี้นะครับผมเขาจะมีมาทำขาย
ครับ
4 ชุดด้วยกัน ชุดแรกคือชุด combo ก็คือผมได้ทุกอย่าง แล้วก็จะมีขายตัวรับแยกอยู่ที่อุปกรณ์ที่เราจะเอาไปใช้คือถ้าเราไม่ได้ใช้อุปกรณ์หลากหลายอย่างผมที่เป็น
ครับ
content creator แบบนี้บางคนอาจจะมีแบบมีใช้กับมือถือของเราเลยไม่ได้มีกล้องตัวอื่นไม่ได้มีมือถือเครื่องอื่น
คือชัดเจนนะว่าจะเอาไปใช้กับอะไรแล้ว
ก็คือจะมี USB-C อันนี้ก็ใช้ได้กับพวกกล้อง Action Cam มือถือต่างๆที่เป็นพอร์ต USB-C
Android
Android
หรือว่า iPhone รุ่นใหม่ๆ
iPhone รุ่นใหม่ครับแล้วก็พวก Action Cam ต่างๆที่เป็นพอร์ต
ครับ
USB-C และรับรองไมค์ด้วยนะ
ครับผม
ก็ใช้ได้ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Lightning สำหรับมือถือ iPhone ก็ยังใช้ได้อีกยาวๆ iPhone 14 ใช่ไหมล่าสุดก็ยังจะใช้ได้อีกหลายปีก็เป็น Lightning ก็มีอีกเซตหนึ่งอีกเซตหนึ่งก็จะเป็น
ครับผม ใช่ใช่
Camera Set ก็คือเป็นตัวรับของกล้อง
Camera Set มีมาพร้อมกับสาย TRS
3.5
มีตัวรับตัวส่งตัวรับก็จะติดอยู่ที่กล้องนั่นแหละครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเรียกว่าสะดวกหน่อย คือถ้ามีตัว Camera Set เนี่ยเราเอาไปต่ออุปกรณ์พ่วงก็เข้ามือถือเข้า Action Cam ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันก็ต้องมีไอตัวสายที่เป็นเข้ากับมือถืออะแดปเตอร์นิดหน่อยก็ว่ากันไป
อะแดปเตอร์นิดนึง อันนั้นก็เรียกว่าถ้าสำหรับคนที่ทำใช้หลายอย่างเหมือนกัน แล้วก็ยังไม่อยากเสียเงินเพิ่มมาเป็นตัว combo ก็เอา Camera Set ไปก็คุ้มเหมือนกัน
ก็ซื้อแค่สายพูดง่ายๆสายแบบนี้เลยแต่ว่าหัวคนละแบบแค่นั้นเอง
ใช่ หัวเป็นตัวที่เราจะใช้
ใช่ ใช่
นี่ก็ง่ายเลย ก็เป็นวันที่มี4แบบให้เลือกซื้อด้วยกัน เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดแล้วก็ขึ้นราคาให้ตรงนี้ ต่อมาก็คือข้างในกล่องจะมีถุงดำให้แบบนี้ใส่
ถุงดำ ใช้คำว่าถุงดำ
ใช้คำว่าถุงผ้า
ถุงผ้าสีดำถุงดำมันดูแบบ
อ๋อมันดูใส่ขยะ
ใช่ใช่มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ต่อมาเป็นถุงผ้านะครับข้างในก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้กับไมค์ตัวนี้ให้เราเก็บไว้ในกระเป๋ากล้องอะไรเงี้ยเวลาหยิบไปก็จะได้ไม่หายนะครับ เพราะว่าข้างในอุปกรณ์ให้มาแน่นทีเดียวเชียวอย่าง
แล้วทำไมไอต้องเสียงดังขึ้นอ่ะ
เพราะว่าฝนตก
ฝ นตกหนักขึ้นเดี๋ยวเราจะลอง noise cancelling ดูว่ามันจะใช้งานได้ดีแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้ฝนตกค่อนข้างหนัก
วิธีเปิดก็คือตรงตัวไมค์เนี่ยจะมีปุ่มสีเหลืองอยู่ ตอนนี้ LED บนตัวไมค์เนี่ยจะขึ้นเป็นสีน้ำเงิน ก็คือโหมดปกติ แต่ถ้าผมกดสีเหลืองที่
กดหนึ่งทีอย่ากดค้าง
LED จะขึ้นเป็นสีเขียว
ครับ
กดค้างคือปิด
ครับ
<laughs> กดทีเดียวคลิกเดียว
ครับ
กดตัวเดียวเนี่ย active 2ตัวเลยพร้อมกันก็คือง่ายถ้า
กลายเป็น noise cancelling 2ตัวเลย
ใช่ ตอนนี้คือเปิด noise cancelling แล้ว
เสียงเป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้น่าจะได้ยินเสียง ฝน แต่ตอนนี้น่าจะได้ยินน้อยลงหรือเปล่าถ้าตามปกติมันควรจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าเรายังไม่ได้ยินเพราะว่าเราต้องไปฟังทีหลังแต่ว่า
ควรจะน้อยลง แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมมีไปถ่ายเช็ค
ลองมาแล้วใช่ป่ะ
noise cancelling มาแล้วใช้ได้ทีเดียวเชียว อันนี้ผลก็น่าจะเสียงเบาลง
แล้วเสียงเป็นไงครับมันปกติ noise cancelling เนี่ยถ้าทำไม่ดีมันอาจจะมีคุณภาพเสียงเนี่ยมันอาจจะ drop ลง
drop ลงมีบ้างปลายๆหมายถึงว่ารายละเอียดเสียงอ่ะมันจะหายๆนิดนึง
อ่า
แต่ว่าอยู่ในที่สิ่งที่ใช้กันได้ผมว่า
อ่า อ่า
สบายๆหมายถึงว่า
ก็คือฟังรู้เรื่องอ่ะ
ใช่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 
โอเคแค่นั้นก็โอเค
ต้องบอกว่าถ้า noise cancelling ปกติถ้าทำแรงไปมันจะฟังดูอึดอัดนิดนึงมันจะอู้อี้อะไรเงี้ยแต่นี้ไม่เป็นอันนี้ไม่เป็น
อ่าอ่า อ่ามันจะอู้
หรือว่าเป็นไม่เป็นอันนี้ก็แล้วแต่หูทุกคนก็สามารถฟังได้เลยตอนนี้เพราะเราเปิดอยู่
เอาเป็น เอาเป็นว่าถ้าคุณชอบคุณก็ใช้ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวเราจะปรับกลับไปเหมือนเดิมปรับเลย
โอเคก็กดแค่ตรงนี้ปึ๊บ ขึ้นเป็นสีน้ำเงินก็กลับมาเป็นโหมดธรรมดา
และอีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้บอกก็คือว่าเราเปิดเป็น
สเตอริโอเหรอ
สเตอริโออยู่นะเนี่ยทุกคนถ้าใส่หูฟังอยู่เนี่ยจะได้ยินเสียงผมออกหูข้างหนึ่งเสียงไอออกข้างหนึ่ง
แต่ตอนนี้ยังไม่เป็นเพราะว่าผม fill left to right fill right to left ให้อยู่ ตอนนี้เสียงเราเท่ากัน
นี่
<laughs> แต่ว่าเวลาอันนี้คือเสียงจริงๆตอนที่ผมยังไม่ทำนะมันจะเป็นอย่างนี้
ประมาณนี้
เนี่ยที่มาโนดพูดออกหูหนึ่งผมพูดออกอีกหูหนึ่ง
ถ้าผม
แล้วเนี่ยมันจะหลอนๆนิดนึงอันนี้คือสิ่งที่ผมได้ไฟล์ไป แต่ว่าตัดกลับมาผมเอาไปตัดต่อแล้ว อันเนี้ยได้ยินออกสองหู
ข้อดีมันก็จะได้เรื่องของการเอาไป edit เสียงนู่นนี่นั่นได้
ใช่ข้อดีก็คือว่าสมมติว่าผมกับพี่มโนดพูดดังไม่เท่ากันก็เอามาปรับได้ปกติถ้าสมมติว่าเราใช้เป็น mono ก็คือเสียงมันจะมา track เดียวผมพูดเบาไปผมไปเพิ่มเสียงผมเสียงพี่มโนดก็จะดังเกินไป
ครับผม
พอเรามาใช้โหมดสเตอริโอก็คือมันจะแยกเสียงมาให้อันนี้เราก็ไปทำหลังบ้านนิดหน่อยแต่ผมว่าสะดวกกว่าซึ่งอันนี้ก็สำหรับคนที่ใช้โปรแกรมตัดต่อแบบจริงจังนั่นแหละถ้าเราใช้มือถือตัดต่อในมือถืออะไรเงี้ยก็เปิด mono ไปวงเล็บว่าโหมดสเตอริโอและ mono อันเนี้ยมันจะใช้ได้กับตัว receive ที่เป็นของ Camera Set เท่านั้นก็คือถ้าเป็นตัว USB-C หรือตัว Lightning เนี่ยไม่ได้ต้องใช้ของตัว Camera Set ซึ่งวิธีกดก็กดปุ่มข้างเครื่องได้เลยจะมีตัว
ถูกต้อง
M อยู่ก็คือโหมดนะครับ
อยู่ข้างๆตัวรับ
ตัวรับใช่
ครับผม
โดยดูที่ปุ่ม volume ข้างล่างจะมี3ขีด3ขีดเนี่ยมันก็จะเป็นเลเวลความดังของไมค์เราแหละสามารถหมุนเลื่อนได้เลยว่าอยากให้ดังให้เบาเท่าไหร่และถ้ากดตัวปุ่มโหมดข้างๆแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน LED ตรงนั้นเป็นสีน้ำเงินหรือสีเขียว สีเขียวคือ mono
ครับ
สีน้ำเงินคือสเตอริโอ
ครับผม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมองไปที่กล้องก็คือเป็นสีน้ำเงิน
หลักๆตอนนี้คือถ้าจะใช้ Hollyland เนี่ยยังไงก็ต้องจำเรื่องสีเขียวกับสีน้ำเงินอย่าจำสลับกันก็พอ
ใช่ ใช่
เป็นมาตั้งแต่รุ่นเก่าๆแล้วตัวเก่าๆก็เป็นเหมือนกันครับ
แล้วก็ตัวรับของตัวกล้องเนี่ยมันก็จะมีบอกเหมือนกันว่าเป็น noise cancelling หรือว่าเป็นโหมดธรรมดาถ้าเรากดให้มัน noise cancelling ขึ้นสีเขียวตรงหัวกล้องมันจะมีตัว LED 2 อันสำหรับไมค์1ไมค์ 2มันจะขึ้นสีเขียวเหมือนกันก็คืออันเนี้ยคนถ่ายก็จะได้รู้ด้วยในกล่องยังไม่ได้พูดถึงเลยกลับมาที่ในกล่องนิดนึง
ไว้บอกเหมือนกันไว้บอกไว้เหมือนกัน บอกสถานะ
ในกล่องก็จะมีตัว Dead Cat
เดดแคทแมวตาย
ใช่
แมวตาย
ตัวกันลมแล้วกันตัวกันลม
กันลมกันลม
ภาษาเราคือตัวกันลมเอามาครอบตรงไมค์นะครับอันนี้ก็จะช่วยให้เราไปพูดในที่ที่ลมพัดแรงอ่ะมันจะไม่มีเสียงแบบ อะไรเงี้ยเสียงพวกนี้จะน้อยลง
ใช่ใช่เสียงพุบพับพุบพับน้อยลงเวลาใส่เข้าไปนี่ก็คือไม่หายไปเลย
ใช่จะเป็นขนๆอยู่บนเสื้อเรา
เหมือนเป็น skin อ่ะ
คือไมค์หายไปเลยเป็นน้องขนแทนต่อมาก็จะเป็นคลิปแม่เหล็กนะครับคือตัวไมค์เราเป็นระบบแม่เหล็กอยู่แล้วคราวนี้พอเราไม่อยากติดตั้งใช้แม่เหล็กแบบนี้เขาก็จะมีคลิปมาให้ก็ใช้ได้หลายสถานการณ์เผื่อคนที่ไม่ชอบระบบแม่เหล็กหรือว่าการที่เราไปสัมภาษณ์เราต้องไปติดคนหลายคน เราไปงานอย่างเงี้ยอยากสัมภาษณ์ influ หลายคนเงี้ยเราก็ใช้ตัวนี้ก็ไปสัมภาษณ์แป๊บนึงครับโอเคครับแล้วก็ถอดออกมันก็ติดตั้งง่ายกว่าว่าตอนนี้ผมใช้ระบบแม่เหล็กเพราะว่าเราพูดกับสองคนยาวๆอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวสร้อยครับผมจะเป็นสร้อยเชือกและตรงปลายเนี่ยเป็นแม่เหล็กเอาไว้ห้อยคอแล้วก็ติด
หยิบเข้าหยิบออก เผื่อใครอยากห้อยคอ
สิ่งที่มันช่วยได้ก็คือว่าตอนเราดึงไมค์ออกอะแม่เหล็กไม่หล่น
จริง
คือใช้ใหม่ๆอะมันจะชินว่าอะเลิกกองละดึงไมค์ออกปุ๊บตัวแม่เหล็กหล่น
เผลอๆแม่งกิ้งลงท่อไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หล่นไปหลายรอบแล้วเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราใช้อันนี้มันก็จะไม่มีเหตุการณ์นั้นอันนี้ก็สำหรับเรียกว่าไปเที่ยวแล้วกันอยากหยิบไมค์ปุ๊บติดได้เลยอะไรเงี้ยก็ง่ายกว่าสำหรับคนที่แบบไม่ได้มี setting เอามานั่งแกะของยัดแม่เหล็กอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะง่ายกว่าอยู่หน้าเซตปุ๊บดึงไมค์ออกมาแปะ on the go ไปได้เลยในกล่องก็มีประมาณนี้
ประมาณนี้จริงๆแล้วเรื่องไมค์เนี่ยนะครับผมว่าก็ใช้ Hollyland มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าก็ใช้ตั้งแต่ตัวเก่าแล้วถ้าสังเกตดีๆในคลิปของ Shutter Matters เองเนี่ยก็จะเห็นว่าเราใช้ตัว Lark M1 มาตลอดเลย
2-3 คลิปละ
เนี่ยตัวเนี้ย ใช้ตั้งแต่ถ้าเป็นคลิปนามิเนี่ยถ่ายไว้นานมากแล้วนะครับอันนั้นหลายปีแล้วนะ
นะครับ
ก็ยังใช้กลับมาก็ยังใช้อันนี้อยู่
ใช่ ครับ
คลิปน้องลิลลี่เนี่ยก็ยังใช้อันนี้อยู่
ใช่
เพราะฉะนั้นก็เราใช้มาค่อนข้างนานแล้วสิ่งที่ชอบเลยตั้งแต่แรกเลยของตัวนี้ที่พี่หยิบมาใช้อยู่เรื่อยเนี่ยเพราะว่ามันเล็กมันเบามันพกง่ายซึ่งตัวใหม่มาเล็กเบาพกง่ายกว่าเดิมอีก
ใช่ ใช่ก็คือยังคงข้อดีเดิมอยู่แล้วก็ไอตัวไม้เนี่ยเล็กลงด้วย ง่ายขึ้นอีกตอนนี้ผมชอบมากยิ่งถ้าใครที่ใช้เป็นพวกเนี่ยเป็น Lightning หรือ USB-C เนี่ยผมบอกว่าง่ายมากคือดึงมาไมค์ติดเสื้อตัว receive ติดมือถือ sync กันเองไปได้เลยเรียกว่าเวลา setup นี่น่าจะประมาณ5วิ
แล้วยิ่งถ้าแบบเอาไปซ่อนไว้แบบผมแบบเนี้ยคือถ้าผมเอาซ่อนไว้ข้างในอ่ะผมยื่นเดินเข้าไปดูให้ดูใกล้ๆหน้าบางหน้าไอ้ไปด้วยเนี่ยผมซ่อนไว้ข้างในเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นแค่กระดุมอะไรสักอย่างอ่ะมันไม่คล้ายๆกระดุมผมเลยอ่ะมันก็จะดูแบบไม่น่ากลัว
กลมกลืน
ดูกลมกลืน
low profile low profile ดูแบบว่าไม่เอะอะเกินไปไง
low profile มากขึ้น ใช่ใช่
หรือว่าถ้าเราเป็นไมค์แบบว่าตัวที่ตัวไมค์มันใหญ่ๆเราติดคอเสื้อเนี่ยคนข้างๆก็จะรู้แล้วว่าเราต้องถ่ายอะไรสักอย่าง
เฮ้ยทำ ใช่
เนี่ยถ้าอันเนี้ยเราติดตรงนี้ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนจากกล้องเราเป็นมือถืออย่างเงี้ยคนเดินไปเดินมาก็อาจจะไม่เอะอะเท่าไหร่ก็เหมือนสองคนนี้นั่งถ่ายคลิปอะไรกันเล่นๆอะไรเงี้ย
ครับ ประมาณนั้น
ซึ่งอันนี้พอพูดถึงวิธี setting ล่าสุดผมเอาไปลองใช้กับแฟนผมมาเขาเป็นเด็กนิเทศไงเด็กกองเรียนทีวีมาก่อนเขามีวิธีซ่อนที่เนียนกว่าเดิมใส่เสื้อปกแบบนี้ใช่ป่ะเอาไปติดข้างในปกตรงเนี้ย
ครับ คือ อ๋อใต้นี้ฮะ
แต่นี้หายไปเลยเดี๋ยวคือให้ดูก็คือเหมือนไม่มีไมค์เลย
โอเคเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันถ้าสมมุติว่าเสื้อเป็นแบบเสื้อมี
มีปก
ปกแบบนี้ อ๋อเขาก็คือแบบซ่อนไปอย่างนี้เลยมองไม่เห็นเลย
ใช่อันนี้คือหายไปเลย
ยังไม่หายดีแล้ว นี่
เนี่ยหายไปเลยอันนี้คือแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อยู่ๆเสียงก็ดี
ดีดีดี
ซึ่งอันเนี้ยไม่รู้ทุกคนเป็นว่าผมอะเรียกว่าพอเราเป็น creator นะเวลาเราไปดูคลิปคนอื่นอะที่เขาถ่ายอยู่อะแล้วเสียงมันชัดมากเลยว่ะแล้วไมค์อยู่ไหนวะอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ผมมาชอบดูมากเลย
อันนี้ไม่รู้นะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมสมัยเนี้ยคือเราไม่ค่อยสนใจว่ามีไมค์อยู่ในภาพไหมอะไรเพราะบางคนก็หนีไปเห็นเลยว่ามี
เหน็บกันไหนใช่ใช่ใช่
แต่ว่าพี่ยังเป็นคนที่แบบถ้าซ่อนได้พี่ก็จะซ่อนนะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนกันถ้าไม่ซ่อนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสเหมือนกันแต่ว่าถ้ามีโอกาสจะซ่อนได้ก็ซ่อนนะพี่ชอบซ่อน
เนี่ยถ้าไม่มีได้ก็ดีกว่าเรียกว่า
ใช่ พี่ชอบเอาลาวาเลียไปซ่อนไว้ข้างในอะไรเงี้ย ต่อสายลาวาเลียแล้วมาซ่อนอะไรเงี้ย
ประมาณนี้เป็นการ setting การใช้งานต่อมาเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันต่างๆกันดีกว่าครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวผมมา test เรียกว่าระยะรับสัญญาณแล้วกันอันนี้ใช้ Hollyland Lark M2 นะครับคู่กับตัว Camera Receiver นะอันนี้ติดอยู่กับกล้อง Panasonic S5 Mark II นะครับไมค์2ตัวติดอยู่ที่ผมตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งนะให้พี่มาโนดอยู่หลังกล้องคอยดูสัญญาณว่ามันขาดหรือยังผมจะเดินไปน่าจะสุดทางตรงนู้นประมาณจากสายตา 50-60 เมตร
ไม่ถึงประมาณ 25 30
น่าจะได้ 25หรอ
แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะโทรคุยกับไอ้ไปด้วย
อ๋ออ่ะลืมอ่ะได้
แล้วก็ดูกราฟไปด้วยว่า
มันขาดหรือยัง
มันขาดหรือยัง
เดี๋ยวบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ผมเคยไป test ไปแล้วรอบนึงแต่ฟุตนั้นไม่ได้ใช้ว่าผมหันหลังบ่อย
อ๋อโอเค
มันแกล้งกล้องมาหน่อยก็คือมันเป็นเรียกว่า รับสัญญาณเป็นเส้นตรงเนาะถ้าผมหันหลังเนี่ยตอนนี้อาจจะได้ยินแต่ว่าเดี๋ยวถ้าไกลแล้วอ่ะมันจะเสียงหายไปเลยซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะพยายามหันหน้าเยอะหน่อยแล้วกันอันนั้นผมตั้งใจเดินไปหน่อย
เดินถอยหลังไปเลย
ใช่ใช่ใช่
เดินถอยหลังไปเลยขยายความออกมาอีกนึงก็คือมันเป็น line of sight ปกติไอ้พวกสัญญาณแบบเนี้ยคือมันต้องเห็นกันอ่ะเหมือนที่
ยิงเป็นเส้นตรงเนี่ย
เนี่ยเส้นตรงเหมือนอยู่ที่อกไอ้เนี่ยต้องมองเห็นกับที่อยู่บนตัวกล้องที่ผมติดอยู่ตอนนี้บนหัวกล้องถ้ามีอะไรมาบังสัญญาณมันก็จะขาด
ใช่
ทุกตัวเป็นแบบนี้เหมือนกันหมด
เดี๋ยวผมลองใช้จับจากนาฬิกาแล้วกันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ว่าพอเป็น reference ได้เริ่มครับเดี๋ยวผมลองเดินเลยเปิดไมค์จานก่อนอันนี้เปิดเสียงจานละเสียงไมค์จานอาจจะเข้ากล้องผมนิดหน่อย <laughs> อ่ะ ตอนนี้จานโนดใช้ตัว Panasonic S5 Mark II กับเลนส์18 มิลบน full frame นะทุกคน ซึ่งของจริงอ่ะ <laughs> หน้าผมน่าจะหายไปแล้วตอนนี้คือใครมันจะใช้ไกลขนาดนี้ อาจจะไม่ค่อยมีลองหันหลัง หันหน้า เสียงผมเป็นไงบ้างครับจาน ยังได้อยู่นะพี่โน่บอกว่ายังได้อยู่โอเคผมเดินต่อลองหันหลังนิดนึงปุ๊บเสียงหายป่ะหันกลับมายังได้อยู่เห็นสัญญาณมือจานโน่ทำมือแบบนี้แสดงว่ายังได้อยู่ลองหันหลังอีกทีนึง ยังอยู่ไหมครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันลองเดินไปอีกนิดนึง อ่ะ เนี่ยอันเนี้ยผมเรียกว่าสุดทางแล้วเดินออกไปนี่จะเปียกละ
ยังได้
ยังอยู่เหรอ
ได้
โอ้โหอันนี้น่าจะเห็นตัวผมแล้วเนี่ย
ไม่เห็นแล้วคนบังด้วยเนี่ย
เนี่ย โอเคซึ่งเราคิดว่าไม่น่าจะมีเดี๋ยวหันหลังอันนี้หันหลังอยู่นะแล้วก็มีคนเดินตัดไปตัดมาได้ยินไหมครับ อันนี้ยังได้ยินอีกเหรอ โอเค
ไอ้ลองพูดใหม่
โอเคครับอันนี้คือหันหลังอยู่นะครับผมก็มีคนเดินมาผมอยู่สุดทางเดินละไม่รู้ว่าตอนนี้ปลายทางได้ยินไหม ได้ยินด้วย เวอร์
คือพี่ไม่ได้มีหูฟังนะ มัน
ดูจากกราฟเสียง
กราฟมันยังเด้งอยู่
โอเค ซึ่งเราคิดว่ามันไม่น่ามีเหตุการณ์อะไรที่จะได้ใช้ไกลกว่านี้ละ
กล้องหาย กล้องหาย
โอเคอ่ะการที่สัญญาณเป็นประมาณนี้ครับ ระหว่างในถ่ายอยู่ยังก็รู้ว่าเราจะมา test ไมค์ <laughs> ฝนเทแบบแรงมากอ่ะอันนี้ก็คือเสียงจากไมค์ Hollyland Lark M2 แบบฝนตกหนักจัดนะครับ
และเสียงของผมที่อยู่หลังกล้อง ประมาณนี้
ซึ่งก็ติดไมค์อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน
ใช่
โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูกับตัว Osmo Action 4 ว่าไมค์ของกล้อง Action กับไมค์ iPhone 15 Pro Max เดี๋ยวจะกด record ไปพร้อมๆกันเลย ว่าเสียงเป็นยังไง มา 3 2 1 โอเคอ่ะถ่ายให้ดูว่าเสียง iPhone เป็นแบบนี้ เสียง
สดๆจาก iPhone ที่ไม่ใส่
ไม่มีอะไรทั้งนั้นมาเปล่าๆเลย
ครับ
แล้วก็เสียง Osmo Action เนี่ยว่าเป็น Action Cam ที่เสียงดีนะ
เสียงดีแต่ว่าระยะเอางี้เนี่ยระยะที่ไอพูดอ่ะไอพูดใกล้แต่พี่พูดไกลมันประมาณแบบฝ่ามือ
หนึ่งแขนหนึ่ แขนหนึ่ง
เออหนึ่งแขนอ่ะหนึ่งแขนอ่ะ
เนี่ยเสียงที่มาโน่น่าจะไม่ได้ยินอะไรเลย
พี่ว่าไม่น่าจะได้ยินแหละน่าจะสู้ฝนไม่ได้
อ่ะโอเค แล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิด Noise Cancelling จากไมค์ผมอ่ะ3 2 1อ่ะขึ้นสีเขียว อันนี้เป็น Noise Cancelling อ่ะแล้วเดี๋ยวเทียบให้ดูกัน 3 ตัวเลยอ่ะว่าเสียงจะต่างกันยังไง หรือว่าเสียง Noise Cancelling กับไม่ Noise Cancelling ต่างกันยังไง ให้ดูกันดีชัดๆแบบนี้อ่ะแล้วไปดูกันเอาเองว่าคุ้มไหมกับเสียงไมค์ตัวนี้ นี่
นี่
ให้ของขายตัวเองครับ เราไม่ต้องเชียร์มากของมันดีอยู่แล้ว
เจ๊แล้ว
อีกอย่างหนึ่งที่จะมาโชว์ให้ดูก็คือว่าผมใช้ตัว Osmo Action 4 อยู่ใช่ป่ะ แล้วก็ใช้คู่กับตัว Adapter USB-C ตัวนี้เสียบกลับเข้าไปได้เลย อันเนี้ยคือไมค์พร้อมใช้งานละ แล้วดูเส้นนี้ดิ เล็กจัด เนี่ย อันนี้ก็คือไปได้ละ
เออแม่งเท่ดีนะ เพราะว่ามันแบบ
เนี่ยเล็กป่ะ
เออ
ถ้าถอดขาออกอะใส่กระเป๋าได้เลย เนี่ยแค่เนี้ย
เออใส่กระเป๋าแล้วก็ไปเกี่ยวแล้วก็หัก ยาดีกว่าถอดออกดีกว่า
โอ้ซิปมันใช้ง่ายเนี่ยยัดเข้าไปในกระเป๋ากล้องหยิบออกมาลุยได้เลย
ข้อดีคือแม่งไม่ห้อยสองแต่งเว้ย
ใช่เนี่ยเราไม่ต้องมีสายมาพัน
เออ
ไม่ต้องอะไรอย่างนี้เลยเนี่ยใช้ได้เลย วันนั้นผมไปถ่ายบิ๊กไบค์กับรุ่นน้อง เดี๋ยวเอา insert ให้ดูว่าเสียงที่ได้ภาพที่ได้เป็นยังไง เดี๋ยวไปดู footage นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่โรงงานกระดาษกาญจนบุรีนะครับ เอาไมค์ Hollyland Lark M2 นะครับมา test กันวันนี้มีนัดถ่ายรูปกับน้องๆ เป็นบิ๊กไบค์แบบนี้นี่ซึ่งไม่เกี่ยวกับ content เดี๋ยวเรา test ไมค์ตอนนี้ก็เป็นอารมณ์ outdoor ที่กว้างๆแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเสียงไมค์ตัวนี้จะเป็นยังไง ตอนนี้กล้องที่ผมใช้อยู่เป็น DJI Osmo Action 4 นะครับติดตัว receiver USB Type C นะครับแล้วก็ติดไมค์ตรงนี้เลยแค่นั้นเองนะครับ Noise Cancelling แบบที่ Big Bike สตาร์ทรถอยู่ข้างๆ อันนี้คือดังเลยนะ ของจริงนี่คือดังอะ <laughs> คุยกันที่แบบต้องตะโกนนิดนึง แต่ว่าเสียงเป็นไงครับ กับการมีบิ๊กไบค์สตาร์ทอยู่ข้างหลังแบบนี้ อ่ะ อันนี้คือดับเครื่องละ เสียงต่างกันเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวลองฟังดูครับ อันนี้แบบเขาเรียกว่าเปิดเสียง เปิดโหมดป้องกันเสียงรบกวน ติดไว้ที่ปาก
อ๋อติดไว้ที่ปาก
เออไม่ต้องติดก็ได้ถือไว้ก็ได้ อ่ะถือได้ อ่ะ อันนี้คือเขาเรียกว่าเปิดโหมด noise cancelling
อันนี้ลองพูดเลยนะ
คาดการณ์ว่าเสียงเครื่องเนี่ยจะเบา
หรอ
ซึ่งเบาไม่เบาเดี๋ยวไปลองฟังดูในคลิป อันนี้สตาร์ทรถอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นโหมดธรรมดา กดตรงนี้หนึ่งทีกึ๊ก
กดไหนวะ
กดอันเดียว อันนี้มันเชื่อมกันโหมดเดียวกันเนี่ยขึ้นสีฟ้า
โอเค
ไม่ต้องกดแล้ว อ่ะอันนี้คือเสียงเครื่องจะเข้าดังขึ้น
อ๋อ
อันนี้เป็นโหมดธรรมดานะครับ เป็นไมค์ Hollyland Lark M2 กับ Big Bike ที่สตาร์ทอยู่ เดี๋ยวจะลองเปิด Noise Cancelling กดตรงนี้ทีเดียวปึ๊บ อ่ะตรง receiver จะขึ้นสีเขียว ตรงนี้ขึ้นสีเขียวเหมือนกันเนี่ยเขียวเหมือนกัน อันนี้คือ คิดว่าเสียงเครื่องจะเบาลง อ่ะในคลิปเป็นยังไงก็ลองฟังเอาเองครับ ว่าสตาร์ทกับเครื่อง จ่อๆแบบนี้ตามนั้นครับลองฟังกันดูครับ โอเคครับ และอันนี้ก็คือ setting ที่ใช้นะครับ DJI Osmo Action 4 นะครับ ใส่กับตัว receiver USB Type C แบบนี้ นี่เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ และเสียงที่ได้ยินตอนนี้ผมเอาเสียงมาจากตัว Osmo Action นะครับ setting ก็จะมีแค่นี้เลย แล้วก็ไมค์ที่ติดอยู่ตรงเสื้อผมแค่นี้ อันนี้ก็คือเสียงที่ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงตัว receiver ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยตรงนิ้วชี้ผมเนี่ย จะเห็นว่าตอนนี้มันขึ้นอยู่ไมค์เดียวนะครับ ก็คือไมค์ตัวด้านบน TX2 ก็คือถ้ามีอีกตัวหนึ่งก็จะขึ้นเป็นไฟ 2 จุด แล้วก็สีเขียวที่ขึ้นอยู่อันนี้ก็คือ status บอกว่าตอนนี้เป็นโหมด noise cancelling อยู่ สามารถกดปุ่มสีเหลืองตรงนี้ได้ กดปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีฟ้า อันนี้เสียงที่ได้ยินก็คือจะเป็นโหมดปกตินะครับ ไม่มี noise cancelling สามารถปรับได้ทั้งตรงนี้ แล้วก็ตรงปุ่มสีเหลืองตรงไมค์ข้างๆผมตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้งานสะดวกมาก ซึ่งตัว USB Type C ตรงนี้นะครับ ก็ใช้กับมือถือก็ได้ iPhone 15 หรือว่า Android ที่มีพอร์ตเป็น USB Type C ก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัว combo เนี่ยก็จะมีตัวของแบบพอร์ต Lightning ด้วย ก็ใช้กับ iPhone รุ่นอื่นๆได้เหมือนกัน สะดวกมากเนี่ยแค่นี้จบเลยอ่ะเดี๋ยวถือให้ดูเต็มๆเนี่ย ข้างหลังเป็นอย่างนี้ เซตนี้นะครับ แค่นี้ไปถ่ายได้เลยนะ เราอยากไปไหน ติด USB Type C กับ Osmo Action ติดไมค์ on the go พร้อมไปแล้วครับ แล้วก็นี่ครับพบปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือไอตัวที่เรากด noise cancelling ใช่ไหมครับ ตอนเนี้ยมันจะขึ้นที่ LED ตรงนี้ ซึ่งตอนเนี้ยผมอยู่ outdoor ค่อนข้างสว่างเลย ก็คือมองไอจุดเนี้ยยากนิดนึง เพราะว่าเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเขียวหรือมันจะฟ้านะครับ ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยจะเป็นโหมดธรรมดานะ แต่ว่าถ้าเป็นสีเขียวก็คือโหมด noise cancelling ซึ่งตอนนี้ที่เราใช้อยู่ปกติเนี่ยจะเป็น noise cancelling มาตั้งแต่แรกนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิป ผมกดเปลี่ยนเป็นสีฟ้าให้ดู เห็นปะว่าฟ้า ฟ้าแบบจางจะจัดๆอ่ะเขียว เนี่ยมองแทบไม่ค่อยเห็น อันนี้ก็ถ้าใช้ outdoor ก็จะดูยากนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตนิดนึงนะ โอเคครับ
โอเค
และนี่คือยูทูบเบอร์ที่จริงใจ เปลี่ยนมุม
คือเราไปไหนมากไม่ได้เว้ยเอาจริง
ฝนตก
มันฝนตก
วนอยู่ไอ้โต๊ะเนี่ย
เราก็กลัวว่าจะเบื่อไงเราก็หมุนหมุนเนี่ยหมุนไปหมุนมา
อ่ะมาเข้าช่วงสรุปปิดท้ายนิดนึงก็สำหรับ
ครับ
Hollyland Lark M2 นะครับผมคิดว่ามันเป็นไมค์สำหรับ Content Creator ทั้งมือใหม่มือเก่าได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันเล็กและมันเบาแล้วพกไปไหนง่ายเนี่ยกล่องแค่เนี้ยไปได้เลยผมรู้สึกว่าคนที่ถ่ายมาประมาณนึงอ่ะอย่างพวกเราทำช่องทำอะไรกันจริงจังอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ก็ไม่ได้แบบเคอะเขินไม่ได้รู้สึกว่าขาดอะไรไปมากมายเรียกว่าใช้การได้เลยแหละ
ใช้ได้คือถ้าเสียงคุณภาพดีมันฟังรู้เรื่องได้ แล้วก็ได้เรื่องความคล่องตัว
ใช่
นั่นแหละมันก็สำคัญเพราะเราอ่ะถ่ายแบบกองเล็กๆไงเราไม่ได้มีแบบทีมงานเยอะเราก็ถ่ายกันเองแบบ
เนี่ยไปกันสองคนแค่นี้
ใช่เราจะได้ไม่ต้องพกอะไรเยอะยิ่งถ้าเราทำเกี่ยวกับเรื่องกล้องเรื่องอุปกรณ์เนี้ยอนาคตอ่ะถ้าเราต้องรีวิวกล้องรีวิวอะไรเงี้ยกระเป๋ากล้องอ่ะพี่อ่ะทำรีวิวกล้องอยู่แล้วในช่องซูมคาเมล่าทุกคนก็น่าจะเคยเห็นทีนี้เวลาจะไปทีอ่ะถ้ารีวิวกล้องตัวหนึ่งผมต้องพกกล้อง2ตัว
กล้องที่รีวิวกับกล้องที่ถ่ายเรา
และกล้องที่ถ่ายรีวิวและถ้าวันไหนมี VS เต็มกระเป๋าอ่ะ เพราะฉะนั้น
หลังแทบแตก
ใช่เพราะฉะนั้นคือเราอยากจะแบบพกอะไรที่มันเล็กๆเบาๆมากกว่า
แล้วก็ด้วยความที่มัน setting ง่ายอ่ะมันลดขั้นตอนในการทำอ่ะคือแบบว่าเราไม่ต้องมานั่งคอยเช็คนู่นเช็คนี่เยอะไม่ต้องมาดูว่าอันนี้เข้าหรือยังอันนี้ไฟติด2อันปึ๊บปึ๊บกด record
ใช่ เออ เสียบปุ๊บใช้ปั๊บอ่ะเออนั่นแหละ
เนี่ยมันง่ายตรงนี้มันลดขั้นตอนตอน
เออใช่
setting ด้วยอีกอย่างหนึ่งต่อมาก็คือด้วยราคาที่มันเรียกว่าดีมากๆกับฟังก์ชันเท่านี้
อืม
ผมรู้สึกว่าโอเคแล้วนะเรียกว่า
อืม
ตัวเนี้ยที่ได้สปอนเซอร์มาคือตัวนี้อยากได้จริงๆด้วยนะคือผมก็
ใช่
เรียกว่าไอ้ตัวเดิมของเราอะเนี่ยตัว M1 อะแบตเริ่มหมดเร็ว
โอ้โหมันหลายปีแล้วเออใช่
ใช่เราก็เลยหาตัวอื่นก็ผมก็หาทั่วตลาดแหละ
ก็เป็น M2
มันเป็น M2 เราได้ไปหาเทียบมาแล้วจริงๆ
เออ
ก็เลยอ่ะต้องอยู่กับ
เออ
Hollyland
แล้วขอโทษนะครับเราซื้อ2ชุดนะครับ
ต่อไป
อันนี้คือได้มารีวิวแล้วเราก็ไปซื้อเองอีกชุดหนึ่งเออนั่นแหละ
ใช่ ใช่ ดีไม่ดีซื้อขนาดนี้
เออ เออ
อันนี้ก็คือรีวิวแบบใช้เองด้วยซื้อเองด้วยประมาณนี้เรามาพูดถึงข้อจำกัดกันบ้างว่าเวลาเราเอาไปลองแล้วรู้สึกว่าติดขัดตรงไหนบ้าง
ครับ เออไอไปลองมาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อย่างแรกผมรู้สึกว่าตัวไมค์มันอาจจะมี setting ให้ปรับน้อยไปหน่อยแต่มันก็เรียกว่าอะไรข้อดีข้อเสียมันมาในข้อเดียวกัน
เออมันเหมือนเป็นสิ่งที่ต้องแลกเออเออ
ถ้า ใช่ถ้าคุณอยาก setting ง่ายเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่มันจะให้ปรับเรียกว่าน้อย
อ่า
ตัวถ้าเป็นตัวรับที่เป็น USB-C กับ Lightning เรียกว่าปรับอะไรไม่ได้เลย
เสียบปุ๊บใช้
เสียบปุ๊บใช้
แล้วอยากจะไปปรับอะไรก็ไปปรับเสียงเอาใน
ในอุปกรณ์
อุปกรณ์มือถือที่ไว้ต่อ
ใช่
หรือว่าในคอมที่ไว้ต่ออีกทีจะไปเพิ่มเสียงอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหมอ่า
ใช่ ใช่ ใช่อาจจะดีหน่อยสมมติว่าเราใช้ Action Cam ที่มันปรับ gain ไมค์ได้
อ่า
อันนี้ก็ดีไปเรียกว่าปรับได้แต่ถ้าเป็นมือถืออย่าง
อ่า อ่า
iPhone เงี้ยไม่รู้ว่าจะไปปรับเสียงไมค์ตรงไหน
อ่าอ่า
มันดังไปเบาไปเราก็ไม่รู้เราก็ต้องเชื่อใจไมค์
อ่า แต่ส่วนใหญ่พอใส่ไมค์
แต่ซึ่งมันออกมาดีออกมาดี
ส่วนใหญ่ใส่ไมค์อ่ะมันจะเบาลงเว้ยไม่ให้เหมือนแบบมัน auto ไม่ให้
ใช่ใช่ใช่ไม่ให้ gain
peak อ่ะ
ใช่ใช่ใช่คืออันเนี้ยมันก็ต้องเรียกว่าไปเชื่อใจอุปกรณ์ที่เราใช้อัดนั่นแหละถ้าเป็น
เออ
Android ก็ต้องเชื่อใจมือถือว่ามันจะ auto ให้เราแล้วโอเคแต่ซึ่งที่ผมลองใช้กับ iPhone เนี่ยไม่มีปัญหาประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวรับของกล้องตัวคาเมล่าเนี่ยมันมีให้ปรับแค่เสียง
อืม
ว่าเสียงดังเสียงเบาแล้วก็มีแค่3เลเวลด้วยนะ
อ่า
เบากลางดัง
ปึ๊กปึ๊กปึ๊กอ่าปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
หมด
หมด เออได้แค่นั้นเฮ้ยแต่อย่างน้อยยังมีนะ
ซึ่งแบบว่า มีเถอะมีเถอะ
เออ
ซึ่งมันปรับได้เรียกว่าความถี่มันน้อยไปหน่อยสมมติว่าเรามีสัก5เลเวล10เลเวลอะไรเงี้ยเราอาจจะเลือกความดังความเบาได้ถี่กว่านี้
เออ อ่า เออมันจะได้แบบเป๊ะกว่านี้เป๊ะกว่านี้เออเป๊ะกว่านี้
ได้ดั่งใจมากขึ้นใช่อันนี้พอมีสารระดับรู้สึกว่าน้อยไปหน่อย
แล้วก็พวก Channel Channel ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะให้แบบมากมายก็คือเสียบเพื่อใช้เลย
ใช่ ใช่
เจ้าหนึ่งอีกยี่ห้อหนึ่งก็ราคาพอๆกันก็ยังมีอุตส่าห์ปรับให้ปรับนั่นปรับนี่ได้มีจอเล็กๆมาให้อะไรเงี้ยก็ว่า
อืม อืม ใช่ใช่ ใช่ต้องบอกว่าตัวนี้ตัวรับทั้งตัวรับทั้งตัวส่งเนี่ยไม่มีจอเลย
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องปริมาณแบตเราก็ไม่สามารถดูเป็นก้อนดูเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ต้องดูว่ามันกระพริบหรือเปล่าแค่นั้น
อ่า
อันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าไม่ได้ชาร์จนะแล้วมันเหลือเท่าไหร่นะแต่ว่ามันยังขึ้นเป็นสีปกติอยู่
อ่า
เราก็ไม่รู้มัน 50% หรือ 80 หรือ 100อะไรเงี้ยยกเว้นแบตอ่อนถึงจะโชว์
เออเออ เออเออใช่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 ก็คล้ายๆกับ M1 แรกกันแหละเห็นกระพริบแล้วอ้าวกระพริบแล้วว่ะอะไรเงี้ยเอออย่างนั้นแหละเออ
ใช่ ซึ่งตอนนั้นเราอาจจะไม่ได้มีเวลาเหลือไว้เพื่อชาร์จแล้วไง
อ่าอ่า
ว่าจะแบบนิดนึงแต่ผมคิดว่าแลกได้กับสิ่งที่เขาให้มาเรามาเรื่องความง่ายความสะดวกอะไรเงี้ย
อ่าความเบาอะไรเงี้ยนะอ่า
ใช่ ใช่อันนี้ก็สิ่งที่ต้องแลกกันอยู่ละสรุปให้ฟังทีว่าตัวรับของกล้อง setting อะไรได้บ้างอันนี้คือปรับได้เยอะที่สุดที่ Lark M2 จะให้เรา 1 ปรับเสียง
ครับ
2 ปรับโหมดสเตอริโอหรือโมโน
ครับ
หมดแล้ว
Noise cancelling ได้ไหมตรงนั้นอ่ะ
Noise cancelling ปรับที่นี่
อ๋อปรับไปได้โอเคเพราะฉะนั้นสองอย่าง
สองอย่าง
กับเปิดปิด
กับเปิดปิด
โอเค
ใช่ <laughs> กับเสียบมอนิเตอร์หูฟังอันนี้มี
อย่างน้อยยังมี
ได้
มอนิเตอร์หูฟังให้
ใช่ถ้าใครอยากปรับมากกว่านี้ตัวนี้ทำไม่ได้นะครับ
ทำไม่ได้
<laughs> ประมาณนี้ถ้าใครคิดว่าเราใช้แค่นี้แหละโอเคแล้วตัวนี้ตอบโจทย์เลยเพราะว่าเอาจริงผมทำอ่ะผมก็ใช้แค่นี้แหละ
ใช่
<laughs> เราไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งไอ้ที่ผมพูดมาว่าตัวนู้นตัวนี้มันทำได้อะแตะหมื่นนะมีเปลี่ยน channel ได้ใช่ไหมดูปริมาณแบตได้ record ในตัวได้ไอ้พวกเนี้ยต้องหลักเกือบหมื่นอะมีแตะหมื่นอะถึงจะมี
มี noise cancelling มีอัดในตัว หรืออะไรพวกนั้น noise cancelling มีอยู่แล้วแหละมีอัดในตัวมี
ใช่
รุ่นใหญ่ๆมันก็อาจจะมีแบบ32 bit float หรืออะไรพวกนั้นนะคือมันโอ้มันหนักหนาสาหัส
ใช่
เราไม่ได้ใช้
ใช่ใช่
เราใช้แค่ประมาณนี้เอาให้เสียงดีขึ้นคุณภาพเสียงดีขึ้นพวกคุณฟังรู้เรื่องแค่นั้นพอแล้วใช่
โอเคแล้ว ครับกับอย่างหนึ่งลืมก็คือต่อลาวาเลียไม่ได้นะครับหมายถึงว่าบางไมค์บางตัวก็หลักหมื่นอีกนั่นแหละก็
ใช่ใช่
<laughs> จะมีช่องให้เสียบลาวาเลียขึ้นมาเป็นไมค์หนีบเสื้ออะไรเงี้ยไมค์สายหนีบเสื้อ
หลายๆตัว ก็แพงกว่านี้พูดอย่างนี้แล้วกันว่าแพงกว่านี้ตัวที่สามารถเสียบลาวาเลียแล้วเปลี่ยนเสียงคุณภาพเสียงตามลาวาเลียที่คุณซื้อมาใช้
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ก็ว่ากันไปเพียงแต่ว่าถ้าคุณภาพเสียงที่อยู่เท่านี้แล้วคุณโอเคแล้ว ก็ไม่ต้องลาวาเลียแล้ว
ใช่ก็มาเลยซึ่งผมเชื่อว่าเสียงอ่ะมันเป็นตัวที่ทำให้คอนเทนต์ไปได้ดีขึ้นนั่นแหละคือเสียงชัดคอนเทนต์ก็ดี
เสียงสำคัญกว่าภาพอ่ะใช้คำนี้
ใช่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 เพราะฉะนั้นถ้าเสียงที่ทุกคนฟังอยู่ตอนนี้คิดว่ามันโอเคแล้วผมกับพี่มาโนดเล่าเรื่องให้ทุกคนฟังตอนนี้รู้เรื่อง
นั่งคุยตั้งแต่ฝนตกยันฝนหยุดแล้วเนี่ย
ก็ <laughs> ใช่ก็ถ้าทุกคนพอใจกับเสียงไมค์แบบนี้นะครับก็จัดกันได้เลยครับ Hollyland Lark M2
ครับผม ที่ ครับผมที่
Zoom Camera ครับผม
ครับผม
ฝากด้วยร้านกล้องสีชมพูของเรากราบขอบพระคุณ ครับผมก็เดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหม่ๆมีของอะไรให้เรารีวิวก็บอกได้อยากดูอะไรเดี๋ยวผมจะไปตามหาสปอนเซอร์ยืมของมา
<laughs>
<laughs> ยืมของมาหรือว่าถ้าเห็นคลิปไหนผมใช้ของอะไรอยากดูรีวิวตัวนั้นก็ทักมาได้เลยบอกได้เลย เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอย่างนี้
ก็จริงๆพูดคุยกับพวกเราได้เพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าคนดูของเราอยากดูอะไรนะครับก็ถ้าไหนเสิร์ฟได้เราก็เสิร์ฟ
ใช่ ใช่
ว่ากันตามตรง
ครับ
โอเคครับผม
ประมาณนี้เจอกันใหม่รีวิวหน้าครับผมบ๊ายบาย